สวัสดีครับ ตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์ขนมหวานนะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวปืนรัวเลยนะ ส่วนโปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งสุ่มกล่องแล้วก็มีเซตของโปรโมชั่นนะครับ มีตั้งแต่ 50 ไปถึง 1000 เลยนะ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีตัวละครด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว 50 กับตัว 300 นะครับผม ส่วนเติม 110 เนี่ยเราจะได้เป็นมีดกับกระเป๋าไปเพิ่มด้วยนะครับ เป็น บวกความสามารถทั้ง 2 เลยนะ ก็จะกระโดดสูงนะ เป็นมีดนะประมาณนี้ ส่วนใครที่ใช้ 5 กลุ่มนะครับ ก็ได้เป็นกล่องนะ แล้วก็ได้ตัวละคร 50 ด้วยนะครับผม แล้วก็ เป็นเซตต่างๆ เอาไปเปิดนะ ก็ได้ SSS ด้วยนะครับ ผมเอาไปเล่นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนโปรโมชั่นสะสมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 300 500 แล้วก็เป็น 2,000 นะ เป็นไซตามะนะครับ ประมาณนี้นะ เราไม่ได้รีวิวไซตามะให้ดูนะ คลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตารางยศเนี่ยก็บวกความสามารถด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นวิ่งไว5ถึง5แล้วก็รี2นะครับ ก็ช่วยเยอะอยู่นะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน โดนเตะออกตี้นะครับตอนนี้ เราเล่นเป็นพันกันก่อนนะ เพราะว่าเราไม่น่าจะไหว ถ้าเล่น300เฮ้ย เยี่ยมันเจ็บจังวะ มาหน่อยได้ไหม โอ้มันเยอะมากเลยนะครับ พวกมันอะ
ไหนเอ้ยนี่
ตีได้ไหมตีได้ไหมเพื่อน ตีได้ไหม
แล้วใครเขาปัญหาออกตีออกตีทำไมวะนั่น
เราตีให้หมดเลยนะครับทุกคน ต้องอย่างนี้ดิ ไปเว้ย
นี่ นี่ยังบอก
นี่ไง ไปหนึ่งศพเว้ย ไปหนึ่งศพ
ก็ ปั๊มหน่อย
มาเพื่อน มา ไปสองศพ แต่ที่นี่โคตรคมฮะ What the fuck นะครับ มาต่อกัน เมื่อกี้งงเลยที่ยังไม่ทันได้เล่นเลย
เลขอะไรก็
แบบเลือดหายแบบวับ เลือดหายวับเลยอ่ะ
เอ้ยยิง3 เอตัวหลังก่อนนะ
แบบกูตกใจหมดเลย นี่
อยู่บนแดงอยู่บนแดง
ยังไม่ทันจะเล่นเลย โอ้ โห มึงใส่เซตอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
หายเนี่ย สามเอหลังสามเอหลัง
หรือต้องยิงแต่หัววะทุกคน ดูดิ คมจังวะ โอ้ ดู โคตรคม
อยู่ห้องนู้นห้องนู้น อยู่ห้องตรงข้ามเราอะโน่น
ยี่คมปิดเลย เหี้ย โอ้ย ต้องฝึกลากนะเนี่ยผมลากไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ชั้นสองชั้นสอง
โอ้เพื่อนตายแล้วต้องขี้เลย
ลองพันน่าจะอยู่ชั้นสอง
อุ้ยแต่เขาลากกันโหดมากเลยแบบเฮียโคตรเวอร์อะ
เนี่ยชั้นสองห้องกล่องเนี่ย
เนี่ยนะครับขอใจเย็นๆนะผมไม่มีโล่เหล็กอะถ้ามีโล่เหล็กก็โอเคกว่านี้นะ
ต้นไปแล้วบันไดแดงแล้วบันไดแดงแล้วบันไดแดงแล้ว บันไดแดงบันไดแดงขึ้นบันไดแดงแล้ว
ขาดโล่เหล็กไป เดี๋ยวผมเต้นี่กัน รับเต้เพื่อน สวยมาก เต้เต้ โอ้โหมันไม่หลับตี้ด้วยโคตรจะกบฏ กบฏกระแบงอ่ะ ตัว ดูดิโล่มันเกี่ยวมากเลยนะ อ้าวไอ้ที่นี่ค้างไปแล้ว อ๋อ ตี้กับกูสิครับจุดรอ
เจอบอกกูกัน
โอ้ผมว่าไปดาดฟ้าดีกว่าไอ้ที่มันค้างอุ้ย แปลกๆละ น่าจะปิงแล้วแหละมันอะไม่ใช่กูนะ ขออนุญาตเล่นตุ๊ดเลย
น่าอยู่บนดาดฟ้ามั้ง
เอ้ยอ่ะ
นี่ไงกำลังจะขึ้นดาดฟ้าเนี่ยกำลังจะขึ้นดาดฟ้า
โอ้มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ
กูเข้าออกแป๊บเดียวตาย
หลุดไปแล้วด้วย
ดึงคืนนี่เหี้ยก็จะถุน
โอ้
สอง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 กันเหรอวะ
เอ๊ะขออนุญาตขึ้นเลยอย่างเงี้ย
โอ้อยู่ชั้นสามไม่เที่ยแล้วโอ้โห
มาดิขออนุญาตดักหัวบ้าง โอ้โห โอ้โหมันยิงกูยังไงอ่ะดูดิ เฮียโคตรคม ขออนุญาตร้องเลย แบบร้องเป็นหมา โอ้โหยิงทะลุโลกกูโคตรโหด โอ้ โหดูดิ ยี่คมจัด มา
หลัง
ปีศาจไอ้เหี้ย โอ้โหปีศาจอ้าวโหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
นี่ไว้มาเล่นไว้ ชั้นสองห้องสอง
แปลก ว่าแปลกๆแล้ว
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ไอ้ยัง
ก็แปลกๆนะไอ้เหี้ย
ข้าช่วยแล้ว
งงเลยสัตว์ อ้าวไอ้ที่นี่โดของกูนะอ้าว
เฮ้ยให้แบ่งขนมมาเลยเพื่อน
แย่มากเพื่อน
ให้แบ่งขนมมาเลย
นี่ไงเก็บไปดิ
โห
โอเคได้ครบได้ 1000 คืนนะครับจากต้นคลิปนะ
ซาบซึ้งเลย ให้ของกูซึ้งมาก
โอ้โหมึงช่วยอะไรกูเนี่ยเพื่อน <laughs> ยังไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ซึ้งจัดเลยให้ของกูจะร้องไห้
ไอ้เหี้ยคนเดียว
โอ้ลำบากแทบตายเหี้ย what the fuck
เหี้ยมาทำคลิปปะ เนี่ยไม่ยิงกูตาย
ไม่คนเดียว
นี่คือเป่าอะไรอะ
เออ
เป่าโปรโมชั่น
คนทำคลิปปะเนี่ย
กูยิงอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะไอ้ขี้ผายกูล่างอยู่ข้างล่างอ่ะ
<coughs>
ทำไมยศมันวิ่งวาร์ปจังวะ
อันนี้น่าจะเท่ากันนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าเก่ามั้ง
กูเชื่อเขายิงอยู่ข้างล่างอ่ะ
แล้วเสียงผมเป็นเสียงผมจะแหบๆนิดนึงนะทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเสียง
โอ้โหดูยศเขาดิเฮียมาอยู่ทางยัง
<coughs> นี่ขนาดกู
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
วิ่งโคตรวาร์ปเลยอ่ะ
มียศนะเนี่ยมียศบวกนะครับแล้วก็ตัวละคร300ใหม่นะ
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
มันยิงเป็นผักอะเป็นผักจริงๆนะ
ผมแบบนี้ด้วย
นี่ขนาดกูคมนะเนี่ยมึงคงปีศาจอะ เพื่อนจริงๆปีศาจมาเกิดอะ ยังคมจัดเนี่ยช็อตนั้นอะ ขึ้นดาดฟ้าไม่ได้หรือว่ากูขึ้นไม่เป็นก็ไม่รู้ นะครับขอค่อยๆเล่นนะ แม่งคมกันจัดเลย
ไม่รับไม่ยิงทันมัน
ไหนวะ น่าอยู่ข้างล่าง
ลงมาแบบ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะ
ขึ้นทางอื่นหรือเพื่อน
มา คันขึ้นมา
หรือว่าชั้นสามเลยก็
ดันขึ้นมา ขออนุญาตเก็บโล่เลยไม่มีโล่เล่น แต่เราต้องดันมาทางนี้ด้วย เฮ้ย อะไรวะ คมจริงเพราะมันคมแบบคมแบบเวอร์อะ แบบยอมแพ้อะ รู้จักคมแบบยอมแพ้ไหมครับ ต้องโดดหลังอะ
ด้านหลังด้วย
โอ้ยยังไม่โดนเลย แตก ไอที่นิโดสวยเฮ้ย ดูดิ ก็1-1เก็บตกเอานะครับ สุดหล่อทั้งหลาย ถ้าไม่โปรผมก็ชิวๆได้หมดเลยนะครับผมไปหลายเซิร์ฟมากเลยผมเจอแต่แบบองค์บ้างอะไรบ้างนะช่วงนี้โปรมันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไส้กรอกเขาทำถูกนะ50 บาทเอง
ไปข้างในแบบข้างในมันเป็นอ่ะ
ได้ในข้างนอกก็ได้ ไป เอา ให้เขาตั้งหลักนะครับทุกคน เฮ้ยวิ่งเล่นวิ่งเล่นแล้วจับปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนึงนะมาผมเปลี่ยนตัวให้เขานะครับเป็นตัว50เองนะแล้วก็ไม่มียศด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ อันนี้เป็นการซื้อชนนะครับแต่ว่าเซิร์ฟอื่นนะผมจะไม่ขายชนนะแต่เซิร์ฟนี้ พี่เกอร์เขาให้แบบ เต็มที่เลยนะเขาบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำนะครับ โอ้ยผมจัด โอเค อุ้ย เหี้ยตัวกูปล่อยยังวะ ข้างในได้ไหมเพื่อน ข้างในได้ไหม ข้างในดีกว่า ถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะถ้าวัดอะผมตัวกากไปเยอะเลยนะ เขาน่าจะตัวสั่งทำนะครับ ไป โอ้ยเหี้ย เขาเจ็บ โอ้ โหโคตรต่าง โคตรต่าง โคตรต่าง โอ้เกือบตาย โคตรต่าง โอ้โหมาแก้นะครับทุกคน นิดหน่อยนิดหน่อย ก่อนปิดคลิปนะเปลี่ยนเป็นตัว300นะเพราะไม่ไหวว่ะตัว50แม่งโคตรกาก แล้วดูมันให้โล่หมดดิ9วันเจริญพรอะ โอเคตัว300พอไหวอยู่นะครับ โอ้ยยิงดักไปเลยโหดจัด มาดิ มาดิ ขอเล่นมุมบ้าง เฮ้ยเผื่อปั๊มยากดผิด โอเคโล่เราหมดแล้วนะครับตอนนี้ โล่หมดว่ะ เล่นยากจัดโล่หมด โอเคชุดเดียวตายโอเคนี่ก็แก้ให้แล้วนะครับ มา ดูดิว่าเขาจะลงต่อหรือเปล่า สักรอบอีกสักรอบก่อนไป ไปตายไป ถึกเกินถึกเกิน มา มันตั้งโล่อะมาดิ ฝั่งนี้บ้างเดี๋ยว เราต้องปั๊มตีนอ่ะมันตั้งโล่อย่างเดียวเลย อะไรนะครับเราก็ต้อง โอ้โห เย้ไม่เล่นมุมก็ตั้งโล่วะมา ได้น่าเกลียดใช่ไหม ขอโทษครับ ชุดเดียวแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย